สวัสดีครับมนุษย์โลก สวัสดีครับมนุษย์ต่างดาว สวัสดีพี่น้องชาวไทย ชาวต่างชาติ ชาวต่างประเทศ ชาวต่างสายพันธุ์ ต่างชนเผ่า สวัสดีหมดทุกท่านแหละครับ ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ มีคนทักมาว่า อย่าไปเป็นพวกมัน กฎของผมอะครับ คือ ถ้าผมเจอปัญหาแล้วมันเกินที่จะควบคุมได้ เหมือนเรากำหนดไม่ได้แล้วเราต้องทนอยู่กับมันเนี่ย ผมก็จะใช้กฎของผมคือสู้ไม่ได้ก็เป็นพวกมันไปเลยนะครับ เป็นพวกมันทำไมวะ <laughs> มันก็เหมือนเราแพ้ดิ เราก็แกล้งแพ้ครับ เราก็ เป็นพวกมัน เราก็ได้รู้ไงครับว่ามันชอบอะไรไม่ชอบอะไร เราก็จะได้รู้ว่ามันมีจุดอ่อนอะไร เราจะได้รู้ความลับของมัน <laughs> ว่ามันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ถ้าเราเจอทุกจุดประสงค์ที่เราต้องการแล้ว ก็ ตลบหลังแล้วตีคืน เรียบร้อยชนะที่หลังดังกว่าครับผม <laughs> อ้าว คนสำเร็จเขาจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดครับผม เราจะดีไม่ดีมันก็คืออยู่ตัวเรานั่นแหละนะครับ แต่มันก็จะมีคนประเภทหนึ่งนะครับ ที่ไม่ชอบจำข้อดีของใคร ชอบจำแต่ข้อเสียของคนอื่น คนประเภทนี้ก็ มีเยอะครับ มีเยอะ เชื่อว่าเป็นเยอะ ผมก็เคยเป็น ผมก็เป็นนะครับ ตอนนี้ เริ่มจะไม่มอง ไม่ 100% นะครับ เพราะคนบางคนมันเปลี่ยนที่มันไม่ได้ต้องเปลี่ยนที่เรานะครับ เราจะถูกใจแบบไหน เราก็ กำหนดจากตัวเราเนี่ยครับ ผมก็เคยนะครับ มองเห็นแต่ข้อเสียคนอื่น แต่ช่วงหลังๆมานี้ แทบจะไม่มองครับ แทบจะไม่สนใจเลย ข้อเสียมันคืออะไร มันเป็นเรื่องดี สมมุติถ้าคุณมีลูก ลูกคุณ ถามคำ สามคำ สี่คำ แม่งรอเวลาดีเลย์มากกว่ามันจะตอบ ลูกผมก็เป็นครับ ลูกผมก็เป็น ผมว่า มีปากไม่พูดอย่าพูดนะครับ ถ้ามีปากว่ากินข้าวอย่างเดียวอย่าพูดนะครับ นี่ผมสอนลูกหลานตั้งแต่ผมเลี้ยงลูก ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงขวบอะ แล้วก็หลานอีก2คน วัยใกล้ๆกันเลยครับ ผมจะเล่นตามกฎเสมอ มันไม่สามารถเถียงผมได้ ทำอะไรไว้ผิด ทำผิดเรื่องอะไร พ่อรู้ได้ไงลุงรู้ได้ไง รู้สิเพราะเคย5 ขวบมาครั้งหนึ่งแล้วจำได้ในชีวิตเพราะฉะนั้นจะรู้ว่าคน5 ขวบคิดอะไร เคยเป็นคนอายุ18มาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วรู้ว่าคนอายุ18มันทำอะไรมันจะผิดมันจะถูกแล้วมันคิดอะไรอ่ะ รู้ แต่พวกคุณไม่เคยอายุ เท่ากูแน่ๆ <laughs> มันเถียงไม่รอดนะครับ แก่ แต่ประสบการณ์นะครับแก่แล้วมีประสบการณ์แก่แล้วสะสมสิ่งดีๆไว้สอนลูกสอนหลานไว้สอนตัวเองก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเป็นพวกมันเพื่อจะโจมตีจุดอ่อน ถ้าเราประกาศตัวเป็นศัตรูเราจะไม่รู้ว่าเราจะหาทางพิฆาตพิชิตมันยากมาก เพราะฉะนั้นสู้ไม่ได้เป็นพวกแม่งไปเลย เนียนถ้ากูต้องเจออยู่แล้วกูก็ต้องเจอให้มีความสุขที่สุดเว้ยกูหลีกไม่ได้อะ มันจริงๆมันก็อยู่ใน วิธีของเขาเรียกว่าง่ายๆคือการปรับตัวนั่นแหละครับ คุณไปทำงานที่ใหม่ไปโรงเรียนที่ใหม่ไป เพื่อนห้องใหม่ ไปที่พักที่ใหม่ทุกอย่างมันต้องปรับตัวหมดแหละครับอยู่ที่ว่า คุณคิดว่า สิ่งที่คุณไปเจอเรื่องใหม่ๆอะไรใหม่ๆมันมีตั้งต้นตั้งแต่ว่าคุณชอบสิ่งนั้น ชอบที่ทำงานที่นี้ไหม ชอบวิธีการของบริษัทนี้เปล่าชอบ รายได้อย่างนี้ไหมชอบห้องแบบนี้เปล่าชอบบ้านแบบนี้ไหม คนแบบนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขาน่าครับ มันจะยากจะง่ายมันก็ขึ้นอยู่กับที่เรานะครับเพราะทุกอย่างมัน จิตนะครับจิตเป็นสิ่งที่กำหนด จิตมีสองจิต อันนี้คือทางด้านธรรมะ จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก วิทยาศาสตร์ทางจิตแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างถูกกำหนดด้วยจิตถ้าคุณรู้ว่าคุณเคยเป็นใครมาก่อนยิ่งใหญ่ขนาดไหนได้ แล้วทำไมคุณจะต้องไม่ทำครับทำไมคุณจะต้องปล่อยให้ใครก็ไม่รู้อ่ะไม่ได้หวังที่ปรารถนาดีกับชีวิตเราด้วยซ้ำ มาคอยกำหนดมึงมัน เหี้ยว มึงมันสลัดกุ้ง มึง <laughs> อ่ะ คงมีประโยชน์และสาระบ้างครับ อ่ะวันนี้มาดูไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำวันที่ 10 ธันวานะครับจนถึงวันที่ 16 ธันวาคม หนึ่ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลองตามมา เรียบร้อยครับผม มาดูกันครับคนเกิดวันอาทิตย์ ใบแรกปึ้ง หนึ่งถ้วย สถานการณ์ยัง ไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวอะไรครับChariot นี่ วันเสาร์วันศุกร์นี้ก็มานะ นักรบแท้จริงมากนักรบที่มีเกิดมาเพื่อรบเพื่อเอาชนะจริงๆครับ10เหรียญเป็นด้านดีของการเงินแล้วนะครับ5ไม้เท้ายังตีกันวุ่นวายอยู่ คุณโดดเด่นมาล่ะคุณโดดเด่นมันก็เลยแตกต่างกับเขาพวกยากเพราะพวกเขายังไม่โดดเด่นพอ 9ถ้วยไพ่รักซ้อน The Wind of Fortune กงล้อแห่งโชคลาภมรดกและทรัพย์สิน เฮ้ย ขึ้นคู่กันขนาดนี้10เหรียญกับ The Wheel of Fortune เนี่ยมันจะมีโชคนะ ลาภดีกว่าโชคลาภ ลาภ ลาภ ไม่ใช่ลาภน้ำตกไม่ใช่ครับลาภ พอสำเภา พระใหญ่นะครับ The Chariot The Wheel of Fortune The High Priestess The Magician ไพ่หมอดู2ใบขึ้นมานะครับ คือ ดูตามภาพรวมครับเรื่องการงานเท่านั้นเองที่ดูวุ่นวายแต่มันก็มี4ไม้เท้านะครับ5ไม้เท้าเนี่ย คุณอยากทำอะไรอะครับในความที่เป็นคุณนะครับ บางทีมันก็ อยากทำอะแต่ทำไม่เป็นไม่รู้ขั้นตอนไม่รู้ว่าจะฝึกยากขนาดไหน ถ้าคุณอยากเป็นจริงอะต่อให้มันยากขนาดไหนอะถ้าคุณอยากเป็นมันจริงๆอยาก มีชีวิตแบบนี้จริงๆอยากทำอะไรแบบนี้ได้จริงๆเพราะมันสร้างรายได้สร้างชื่อเสียงสร้างเงินทองสร้างชีวิตของคุณครอบครัวของคุณให้มันมีดีกว่าเดิมอะครับ คุณก็ต้องยอมครับ เหมือนผมไม่ได้เอามาโอ้อวดมาคุยครับผมก็ต้องอ่านตำราซ้ำไปซ้ำมานะครับผมต้องสวดมนต์ไหว้พระผมต้องใส่บาตรผมต้องปฏิบัติธรรมผมต้องเรียนรู้แทบทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะทำหน้าที่นี้ช่วยเหลือคนนะครับเหนื่อยไหมแม่งเหนื่อยท้อบอกก็ท้อเบื่อไหมก็เบื่อครับ แต่ที่ปลายทาง อะครับ มันคือความสุขอะมันคือถ้ามันสำเร็จได้ไปถึงตรงนั้นจริงอะ ความสำเร็จ ใครไม่เคยสำเร็จจริงๆจะไม่รู้นะครับว่ามันมีความสุขแค่ไหนระหว่างทางที่เราจะไปถึงเป้าหมายสำเร็จมันก็จะมีระหว่างทางผมเรียกว่า จุดแวะพัก แวะปั๊มปั๊มนู้นแวะปั๊มนี้แวะไปเรื่อยคุณยิ่งแวะมากยิ่งนานมาก มันจะถึงเป้าหมายคุณช้าแค่นั้นเองนะครับหรือบางทีคุณอาจจะลืมเป้าหมายและหลงทางไปเลยผมจะเรียกว่าแวะปั๊มแวะได้ครับก็เหมือนคุณท้อคุณเบื่อคุณหยุดนะครับเมื่อคุณไม่ไหวกับมันจริงคุณเหนื่อยคุณก็หยุดก่อนนะครับ ดันทุรังไปก็มีแต่เจ็บเนี่ยครับไพ่ดันทุรังก็ใช่ไพ่ใบนี้นะอัศวินเนี่ย อ๋อแวะปั๊มแวะนานๆนะครับแวะให้มันพอรู้แล้วก็ไปต่อให้ถึงไวๆ Chariot เป็นนักรบที่ผมบอกแล้วว่าดันทุรังกล้าได้กล้าเสีย พร้อมพุ่งชนพร้อมพุ่งใส่นะครับ เป็นนักรบเมื่อออกไปรบอ่ะมันก็แน่นอนแหละ กูไม่อยากตายกลับมากูต้องอยากเป็นอัศวินกลับมา แบบ สง่างามอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ Chariot เนี่ยมันตัวแทนของคนที่ชอบเอาชนะเป็นตัวแทนของคนที่มีความเป็นตัวเองสูงนะครับวิธีการความคิดการกระทำของเขาจะบางทีไม่สนโลกสนอะไรทั้งนั้น อ่ะนะครับ ไพ่ใหญ่ The Wheel of Fortune The Chariot The High Priestess แล้วก็ The Magician นะครับ สำหรับ Magician High Priestess มันไพ่ของจินตนาการและความรู้เซนส์ความรู้สึกสิ่งที่คุณมีอยู่ คุณคิดว่ามันได้มันก็ได้นะครับโดยเฉพาะ Magician เนี่ยความสามารถหลากหลายมากนะครับในตัวคุณนะ เมื่อมันขึ้นมาขนาดนี้ บ่งบอกสักขนาดนี้บอกว่าคุณจะเจอปัญหาใดๆเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้คุณใช้ พลังจิตของคุณภายในคือศักยภาพความคิด คุณรู้ว่าคุณทำอะไรได้คุณรู้ว่า ถ้าทำแบบนี้จะเป็นแบบนี้คุณเชื่อว่าลางสังหรณ์หรือสัมผัสของคุณอ่ะคิดแบบนี้ลงมือทำแบบนี้แล้วมันจะเป็นแบบนี้ให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะครับหรือว่าสัมผัสพิเศษความรู้สึกได้ของตัวเองไปในการตัดสินได้ทุกเรื่องนะครับได้ทุกเรื่องนะครับ การงานมีปัญหาก็อย่างที่ผมบอกอะว่าถ้าคุณโดดเด่นมากอะ มันไม่เข้าพวก เพราะมันมีพวกที่เขาไม่เด่นเขาอาจจะตามเราไม่ทัน เขาก็จะหาว่าเราเป็นคนแปลกแยกเป็นคนที่แหกกฎนอกคอกอะไรเราก็ต้องขอบคุณมันเพราะว่า เรามาถูกทางแล้วมันเป็นคำ ที่บ่งบอกว่าต้องเห็นกูแตกแยกแปลก ไม่เข้าพวกนอกคอกอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ากูมาถูกทางแล้ว เพราะความสำเร็จมันไม่ได้เดินตามกฎอยู่ตลอดเวลาครับมันเดินตามกฎจะไม่มีวัฒนาการใหม่ขึ้นมานะครับเมื่อท่านต้องการวัฒนาการใหม่ท่านก็ต้องแหกออกมานะครับ ที่ผมฟังบ่อยเนี่ยอาจารย์เฉลิมชัยนี่ hardcore ตลอดพูดคำด่า5คำอะไรแบบนี้แต่พลังแกเยอะมากนะครับพลังแกเยอะมากใช่ เขาเคยพูดว่าศิลปินสมัยรุ่นผมเด็กเด็กเด็กมากแล้วผมได้ยินนะคำว่าศิลปินไส้แห้งศิลปินใครเป็นศิลปินต้องไส้แห้ง ไม่ว่าจะวาดรูปจะปั้นจะเขียนจะอะไรก็แล้วแต่ศิลปินศิลปะพวกนี้จะไส้แห้งไม่ค่อยรวยไม่ค่อยมีเงิน แต่อาจารย์เฉลิมชัยเขาไม่คิดอย่างนั้นเขาบอกว่าผมไม่ได้บูชาความจนกูเป็นศิลปินแต่กูต้องรวยไม่รวยแล้วกูจะไปช่วยใครได้กูจะช่วยตัวเองได้ยังไงแล้วกูจะช่วยคนอื่นศิลปินทำเพื่อเอางานกุศลมันก็ทำได้แต่มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดอะไรถ้าคุณทำงานของคุณแล้ว คุณจะ ขายเอาน้องเอาออกมาขายให้มีรายได้เพื่อเลี้ยงดูจุนเจือคุณและครอบครัวหรือทำอะไรเพื่อคนอื่นหรือเพื่อสังคมนะครับ ที่พูดนี่เพื่อต้องการให้ท่านรู้ถึงศักยภาพเนี่ยเพราะไพ่สองตัวเนี้ยเนี่ยมันออกมาเนี่ย3ใบเนี่ยแต่ว่าศักยภาพในตัวคุณนะมันยังมีอยู่เยอะเพียงแต่คุณสับสนเพียงแต่คุณไม่แน่ใจ คุณยังไม่ค่อยกล้า ยังพะวักพะวงอยู่นะครับ ลุยแม่งเลยครับลุยแม่งให้ราบ ราบเป็นหน้ากลองครับหน้ากลองมันเรียบเลยครับอย่างนั้นไปเลยครับ อ่ะต่อมาเรื่องการเงินนะครับ10เหรียญ การเงินดีดีมากด้วยไม่ดีธรรมดา ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงคุณจะขัดสนครอบครัวคุณมีสินทรัพย์ก็มีเนี่ย Wheel of Fortune มันได้จังหวะได้จังหวะได้ตรงวาระของมันแล้วนะครับ อย่าเอาแต่คำว่าจะ เลิกใช้ไปเลยคำว่า เดี๋ยวกูจะต้องเรียนแล้วกูจะต้องอ่านหนังสือแล้วกูจะต้องขยันกูจะต้อง เรียนหนังสือให้เก่งกูจะต้อง ตื่นให้เช้าขึ้น ต้องใช้คำว่ากูต้องครับอย่าใช้คำว่ากูจะ กูต้องหาวิธีทำให้รวยแล้วล่ะ เดี๋ยวกูจะรวยแล้วคำว่าจะเนี่ยมันยังไม่ลงมือทำหรอกมันจะมันแค่แบบ จ่อจ่อใกล้ๆแต่ว่ากูต้อง เปิดไพ่แล้วล่ะ พี่น้องชาวโลกรออยู่ต้องเปิดให้เขาดูแล้วล่ะผมก็เปิดปุ๊บปึ้มขึ้นมาแล้วผมก็ดู นะครับ ใช้นะครับใช้ศักยภาพที่คุณมีอยู่นะครับใช้ศักยภาพที่คุณมีอยู่จัดการได้ทุกเรื่องนะครับเรื่องการเงินไม่มีปัญหานะครับขึ้นตั้ง10เหรียญ ครอบครัวหรือ ต้นทุนคุณมันมีเยอะนะครับ แถมยังมีอสังหาริมทรัพย์อีก ต่อมาเรื่องของการ เงินการงานการเงินไปแล้วการเงินนะมันไม่ได้มีแค่นั้นมันมาจากรายได้มาจากความสามารถ ที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณน่ะไอ้ High Priestess เนี่ยก็มันคล้ายๆ Magician แหละครับไอ้พวกดีไซเนอร์พวกนักออกแบบ พวก อะไรอะสื่อสารด้วยความคิดเอาความคิดออกมาเป็นรูปธรรมหรือเป็นชิ้นงานนะครับแมจิเชียนก็เหมือนกันอาจจะเป็นนักพูดนักคิดนักเขียน มายากล ผู้ที่สร้างความแปลกประหลาดใจมันก็ล้วนมาจากจิตใต้สำนึกหรือว่าความพิเศษในตัวตนอยู่แล้วนะครับ เรื่องความรักมีไพ่ใบเดียวที่ดูจะส่อไพ่รักซ้อนหนึ่งถ้วยนี่ยังอุปทานอยู่คิงถ้วยนี่ยังนิ่งอยู่ไพ่รักซ้อนนะครับ ไพ่ แอบมีเล็กมีน้อย ตั้งแต่ถึงเวลาแล้ว <laughs> ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่จำอ่ะคืออยากจะรักต้องไม่กลัวความว่าเสียใจ <laughs> เพราะความเสียใจหรือปวดใจมันเป็นขั้นตอนหนึ่ง ของความรัก คิดได้ไงครับก็อ่านเยอะดูเยอะครับมันเลยได้จำเยอะครับก็จริงๆครับ ถ้าคุณจะอยากจะมีความรักคุณต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจมันเจออยู่แล้วมันเจออยู่แล้ว แล้วถ้าคุณ เชื่อว่าเป็นความรักของจริงๆที่ดี ก่อนที่มันจะดีมันก็ต้องห่วยก่อนถูกไหมมีไพ่รักซ้อนมีไพ่นอกใจมีไพ่แอบนู่นแอบนี่ไม่งั้นคุณจะรู้ไหมคุณรักเขาขนาดไหน หรือว่าเขารักคุณขนาดไหนคุณจะไม่รู้ถ้ามันไม่มีเรื่องพวกนี้ คุณจะรู้แค่ฝ่ายเดียวของคุณซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะดูในแง่มุมตัวเองว่าตัวเองเหมาะสมและดีแล้วกลายเป็นอย่างนั้นไพ่รักซ้อนก็สุ่มเสี่ยงนะครับสุ่มเสี่ยงที่จะมีเล็กมีน้อยนะครับ ระวังนะครับ ดำเนินชีวิตความรักด้วย ความเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นลูกอะไรกันแบบนี้นะครับความรักของแมจิเชียนอ่ะคุณจะเป็นเช่นนั้นนะครับงี่เง่าเอาแต่ใจคุณก็ต้องแยกบ้าง ข้อดีเขามีจำข้อดีเขาบ้างประมาณนั้นนะครับความรักก็ไม่ได้น่ากลัวเลวร้ายอะไรนะครับต่อมาก็เรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพก็ยังไม่มีอะไรอันตรายมากๆไม่มีครับ กินเก่ง คอเลสเตอรอลอุดตันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะไปซื้อข้าวขาหมูมากินครับ เป็นคอเลสเตอรอลเยอะๆเป็นเพื่อนท่านครับได้ท่านจะได้ไม่เหงา <laughs> นอกนั้นไม่มีอะไรแหละครับนอกจากจะซุ่มซ่ามและทำตัวเองเจ็บมันก็ไม่เจ็บอะไรสาหัสสากรรจ์อะไรมากมายสรุปรวมของคนวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าดีมากนะครับดีมากหนึ่งคือการเริ่มต้นจะเริ่มต้น ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับใช้ความมุ่งมั่น ศักยภาพที่มีอยู่ในตัวโชคชะตาวาระมันเข้าข้างเราอยู่แล้ว คิดให้มันสุดคิดให้มันจนตันมันจนตันแล้วมันไปไหนต่อไม่ได้ตันแปลว่าไปทำต่ออะไรไม่ได้แล้วนั่นคือตายเพราะฉะนั้นเราไม่ถึงตายเราไม่ได้ทำอะไรที่มันถึงตายเพราะฉะนั้น คิดให้สุด จนกว่ามันจะตันแล้วไปต่อไม่ได้ แค่นั้นเองนะครับคุณจะสำเร็จในทุกอย่างทุกเรื่องที่คุณอยากจะเรียนรู้อยากจะทำ ใช้คำว่ากูต้องทำกูต้องลงมือกูต้องเรียนรู้กูต้อง เก่งกูต้องฉลาดกูต้องมีทรัพย์สินเยอะกูต้องอุดมสมบูรณ์กูต้องใช้คำว่าต้อง ต้องอย่างเดียวกูต้องมั่งคั่งกูเป็นแม่เหล็กดูดความสำเร็จกูเป็นแม่เหล็กดูดเงินพูดเข้าไปคิดเข้าไป เหมือนคุณ เรียนหนังสือชั้นประถมชั้นอนุบาลชั้นประถมนุ่นเขียนผิดนี่ครูนี่ส่วนใหญ่ให้ไปคัด คำนี้มาอีก10หน้าอีก20หน้าอีก100หน้านั่นแหละมันจะทำให้คุณจำจิตมันจะจำมันจะไม่กูจะไม่ผิดคำนี้ละเหมือนกันเช่นเดียวกันกับสิ่งที่คุณสั่งกับจิตของคุณที่ผมพูดไปตะกี้ คุณย้ำบ่อยๆย้ำไม่พอคุณนั่งเขียนเขียนด้วยตัวหนังสือตัวบรรจงว่าคุณอยาก เป็นอะไรแบบไหนต้องการอะไรแบบไหน ฉันต้องเป็นฉันต้องได้ฉันต้องมีอะไรคุณเขียนไปทำไปทำมา จิตมันจะได้จำ นะครับทุกอย่างอ่ะ ธรรมชาติก็จะจัดสรรให้ถ้าคุณอยากรวยเป็นหลักร้อยล้านพันล้าน ศักยภาพคุณมีเงินเป็นหลักร้อยล้านนะคุณต้องทำอะไรศักยภาพคุณได้เปล่า คุณทำอาชีพสมมติว่าคุณทำอาชีพขาย ข้าวแกงนะครับ ข้าวแกงรวยเป็นหลักร้อยล้านพันล้านได้ไหม ถ้าจะเอาจริงๆมันก็เป็นไปได้ครับนอกจากแตกสาขาเฟรนไชส์อะไรก็ว่าไป แต่ ศักยภาพและความสมดุลนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นแม่ค้าถ้าเป็นพ่อค้าขายข้าวแกงตามตลาดโดยทั่วไปเต็มที่คุณก็มีไม่เกินหลัก แสนหรือหลักล้านต่อปีต่อเดือน นะครับเพราะว่าตลาดเป็นแค่นั้นแต่ถ้าสมมติ คุณจะทำให้การขายข้าวแกงเป็นมิติใหม่ด้วยการใส่นี่ทำนั่นผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์หีบห่อ แล้วก็สถานที่ขายมันหรูมัน นั่นแหละครับมันถึงจะเติบโตนะครับ สิ่งที่คุณอยากได้คือรายได้มากขึ้น รายได้มากขึ้นคุณต้องเหนื่อยขึ้นคุณต้องทำงานมากคนอื่น อย่างน้อยก็2เท่า3เท่าที่เขาทำ อย่าไปเดินตามหลังสร้างทางตัวเองครับจบ <laughs> ขอบพระคุณที่ตามรับชมรับฟังนะครับถ้ามีอะไรที่สงสัยติดขัดอะไรก็ขอบพระคุณนะครับช่วยแสดงความคิดเห็นมาก็ขอบคุณคนที่แสดงความคิดเห็นทักทายกันมานะครับ ก็เริ่มมีมา 2-3 คน แล้วก็หายไปมาเถอะครับจะเป็นไทยใหญ่ไทยเล็ก จีนพม่าเกาหลี ญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงมาเลเซีย คาแมแก้มขาวเจ้าสาวลาวเวียงมา ยินดี ที่จะรู้จักครับ ก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดส่งต่อนะครับแล้วกดถูกใจให้ด้วยนะครับซึ่ง พูดกันตรงๆว่ามันเป็นกำลังใจนั่นแหละ กำลังใจเนี่ย มันก็จะต่อยอดไปถึง การมองเห็นของช่องการมองเห็นของช่องการเติบโตของช่องนะครับ ช่องนี้มันมีคุณภาพดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ผู้ชมนะครับผู้ชมติดตามมากไหมแชร์มากไหมถูกใจมากไหมนะครับถ้าคุณถูกใจคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับในความสำเร็จก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ